ส่วนเฮ้ยโอ้โหจริงอยู่แดง 44 ล้านหรือเปล่าเมื่อไหร่ยาครบ30เนี่ยโอ้ยทุกคนผมอยาก เล่นหายนะบุแล้วเนี่ยขอเซิร์ฟจีนฮะทุกคนถ้าเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมีแบบว่าคนโหดๆมาเนาะโอเคเมื่อไหร่ยา30เนี่ยทุกคนตื่นเต้นเอ้ย30แล้วโอเค ตื่นเต้นฮะทุกคนโอเคไปที่หายนะบุเนาะ โอเคฮะแล้วรีบกดแล้วสร้างห้องเลยฮะทุกคน เอ้ยเขารวมห้องนี้ไม่โหดอ่ะขออ่อนนะ ขอสร้างห้องกัน โอเคเอ้ยกรอบแดงอู้โซนิกกรอบ <laughs> โซนิกหน้าสองยุงแดงฮะหมาเฝ้าบ้านด้วยอู้ โอ้โห โอเคหายนะบุนาเละแน่บอกเลย <laughs> หายนะบุฮะทุกคนตีมาอย่างเดียวหมาเฝ้าบ้านอึดมาก ส่วนเฮ้ยโอ้โห ไอ้ยะ โคตรเท่ เฮ้ยโซนิกหน้าสองโคตรโหดเลยฮะทุกคน เฮ้ยอย่าได้จริงอย่าได้จริงยูแดง โอ้โห 44 ล้านหรือเปล่านะไม่รู้ว่าฮะหมาเขาบ้างกันเลยนะ12 ล้านเลยเนี่ย โอ้โห ยีธรรมดาไปพอโอ้ฝั่งนู้นโอ้ยมีปุ่มบอมด้วยสมากิท่าสองโอ้โห โหอันนี้กรอบแดงทั้งทีมเลยที่หว่า โอ้ตัวใหม่ทั้งทีมฮะทุกคนถ้าสมากิร่างสองก็มี เฮ้ยโอ้โหสโตมโอ้ หานะบุคือฝันร้ายฮะทุกคนตอนเนี้ย บอกเลยว่าสงสารหานะบุมากเลย <laughs> โดสนิหน้าสองใช้คาถาแย่งเอาพลังก็ตีเรียบร้อย นะฮะทุกคนตื่นเต้นมากไปนะฮะสวัสดีเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ก็มีมานี้นะฮะโคตรโหดอ่ะวันเนี้ยโคตรดีใจฮะ